สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสิบสี่ แนวโน้มราคาทองคำจะร่วงต่อวิเคราะห์ทองคำ ปัจจัยทองคำมาอัปเดตรับชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ปัจจัยบวกลบทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำกันนะครับสำหรับราคาทองรอบเช้าวันนี้ ก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทครับสำหรับเมื่อวานนี้ราคาทองคำในประเทศไทยตามประกาศสมาคมค้าทองคำได้มีการอัปเดตปรับราคาทองทั้งหมด ห้า ครั้ง ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งนั้นลดลงถึง สองร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม ส่วนค่าเงินบาทนั้นก็กลับมาแข็งค่าขึ้นที่ สามสิบสามบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ เก้าสิบสี่จุดสามหก จุด ราคาทองโลกช่วงเช้าเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำแข็งตัวระหว่างวันในกรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยมีปัจจัยบวกมาจากตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ต่างติดลบตามทิศทางหุ้นนิวยอร์กที่ร่วงลงมา เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างราคาน้ำมันอาจเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของกำไรบรรดาบริษัทจดทะเบียน รวมทั้งตลาดหุ้นยุโรปที่ติดลบด้วยเช่นกัน หลังจากผู้ถือหุ้นกู้บางรายของบริษัท China Evergrande Group เปิดเผยว่าพวกเขายังไม่ได้รับดอกเบี้ยหุ้นกู้สองชุด ล่าสุดบริษัท Sinic Home Group อสังหาริมทรัพย์จีนที่เตือนถึงการผิดนัดชำระหนี้ในอีกไม่ช้า ในขณะที่ความเสี่ยงดังกล่าวมีแนวโน้มลุกลามเพิ่มขึ้น จนทำให้นักลงทุนตั้งข้อสังเกตว่าจะมีบริษัทใดอีกที่เผชิญกับวิกฤตหนี้สินในลักษณะนี้ ทั้งนี้ราคาทองอยู่ในช่วงพักฐานโดยเน้นการซื้อขายทำกำไรระยะสั้น หากราคาไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ จะทำให้ราคาทองยังคงมีโอกาสขยับมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกบวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อออนซ์ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์ห้า ตัน ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ออกมาแย่กว่าเกินคาด ซึ่งตัวเลขจริงออกมาที่ สิบจุดสี่สี่ ล้าน ซึ่งคาดไว้ สิบจุดเก้าห้า ล้าน ครั้งก่อนที่ สิบจุดเก้าสาม ล้าน กดดันดอลลาร์สหรัฐและหนุนทองคำ ปัจจัยที่ต้องติดตามในตัวเลขเศรษฐกิจของประจำวันที่ สิบสาม ที่ต้องติดตาม จะเป็นในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ของเยอรมนี การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนสิงหาคมของยุโรป ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เดือนกันยายนของสหรัฐอเมริกา ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐาน ซี พี ไอ เดือนกันยายนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งนักวิเคราะห์ฝ่ายการตลาดอาวุโสจาก โอ เอ เอ็น อี กล่าวว่า ดอลลาร์กำลังเป็นปัจจัยหลักในเวลานี้ อาจยังอยู่ในแนวโน้มแข็งค่าจนกว่าเฟดจะตัดสินใจทำ tapering คิว อี ขณะที่แรงกดดันขาลงของทองคำดูจะเริ่มต้นเข้าจุดสิ้นสุด ดังนั้นนักลงทุนจึงเตรียมตัวให้เหมาะสมกับจุดสูงสุดที่เกิดขึ้น เมื่อทองคำสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีเสถียรอย่างมากขึ้น รวมทั้งปรับขึ้นอีกครั้งตามบริษัทแนวโน้มขาขึ้นของทองคำที่เกิดขึ้น แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยทองคำมีแนวต้านทดสอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่มีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้เราติดตามช่วงเปิดตลาดอีกครั้ง สวัสดีครับ
กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ